ขบวนการเสรีไทย วีรบุรุษของคนไทยทั้งประเทศ วันนี้เราจะนำท่านย้อนอดีตกลับไปดูเรื่องราวความเสียสละ ความกล้าหาญของบรรพชนคนไทยที่มีนามว่าขบวนการเสรีไทยครับ นับตั้งแต่ที่กองทัพญี่ปุ่นได้ยาตราทัพเข้าสู่ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรุ่งอรุณของวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เซอร์วินสตัน เชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ได้ส่งสารถึงนายกรัฐมนตรีของสยามหรือของไทยในขณะนั้น คือจอมพลป.พิบูลสงคราม แปลกขีตสังฆะ มีใจความว่า ข้าพเจ้ายังไม่อาจทราบได้ว่าสยามจะต้องกระทำอย่างไรในสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่อังกฤษได้รายงานว่ากองทัพของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น ได้ทำการยกพลขึ้นบกที่จังหวัดสงขลา ใกล้กับบริเวณคอคอดกระบนแผ่นดินของสยาม และยกพลขึ้นบกในพื้นที่ติดกับชายแดนสหพันธรัฐมาลายา ใกล้กับดินแดนของอังกฤษ ในห้วงเวลาหนึ่งวันก่อนที่กองทัพญี่ปุ่นจะยกพลขึ้นบกนั้น ข้าพเจ้าได้ส่งสารถึงนายกรัฐมนตรีของสยาม มีใจความว่า อาจมีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่กองทัพญี่ปุ่นจะโจมตีประเทศของท่าน หากมีการโจมตีเกิดขึ้นจริง ขอให้สยามป้องกันเอกราชและอธิปไตยของตนเอง นั่นก็คือจดหมายที่เซอร์วินสตันเชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้ส่งถึงจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ การยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่น ส่งผลให้รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีได้ประกาศยินยอมให้กองทัพญี่ปุ่นเดินทางผ่านประเทศไทย และยินยอมตกลงเข้าร่วมรบกับญี่ปุ่น ประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ การประกาศดังกล่าวส่งผลให้เกิดการรวมตัวต่อต้านญี่ปุ่นของคนไทยถึง สาม กลุ่มด้วยกัน ประกอบด้วย กลุ่มที่ หนึ่ง คนไทยในประเทศ กลุ่มที่ สอง คนไทยในสหรัฐอเมริกา และกลุ่มที่ สาม คือคนไทยในอังกฤษ การต่อต้านของคนไทยในประเทศ เป็นการต่อต้านของกลุ่มบุคคลในคณะรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามเอง นำโดยนายปรีดีพนมยงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านญี่ปุ่น ดังที่คุณสุธารินคูณผล คณะทำงานของสถานีวิทยุ บี บี ซี ได้ลำดับเหตุการณ์ที่ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ ภริยาของนายปรีดีพนมยงค์ ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุ บี บี ซี ภาคภาษาไทย ถึงนายปรีดีกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีใจความว่า ตั้งแต่วันแรก เสร็จจากการประชุมรัฐมนตรี เรียกประชุมคืนวันที่ เจ็ด กลับมาเช้าวันที่ แปด ก็หน้าตาไม่สบาย บ่ายวันนั้น ก็มีพรรคพวกที่มีความคิดเดียวกันมาพบ คิดกันว่าจะทำอย่างไรที่เราจะกู้ให้ประเทศชาติให้พ้นจากการรุกราน นั่นก็คือถ้อยคำให้สัมภาษณ์ของท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์นะครับ ทางด้านนายปรีดีพนมยงค์ได้บันทึกถึงเหตุการณ์ในคืนก่อตั้งขบวนการเสรีไทยในข้อเขียนของท่านที่มีชื่อว่าการก่อตั้งขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นและเสรีไทย ซึ่งตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หน้าที่ เก้าสิบแปด มีความว่า เมื่อข้าพเจ้ากลับถึงบ้านแล้วก็พบเพื่อนหลายคนที่มาคอยอยู่อาทิหลวงบรรณกรโกวิทหรือเปาจักรภาคนายสงวนตุลารักษ์นายจำกัดพลางกูลนายวิจิตรลุลิตานนท์นายเตียงสิริขันธ์นายถวิลอุดล หม่อมหลวงกรีเดชาติวงศ์หรือหลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ เพื่อนที่มาพบนั้นก็ได้ชี้แจงถึงความรู้สึกของตนเองและของราษฎรส่วนมากที่ได้ประสบเห็นภาพของกองทหารญี่ปุ่นซึ่งเป็นทหารต่างด้าวได้เข้ามารุกรานประเทศไทย เพื่อนที่ร่วมปรึกษาหารือขณะนั้นเห็นว่าราษฎรไม่อาจหวังพึ่งรัฐบาลว่าจะรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติไทยให้สมบูรณ์อยู่ได้ คือจะต้องยอมตามคำเรียกร้องของญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งนำประเทศชาติเข้าผูกพันกับญี่ปุ่นอย่างเต็มตัว เมื่อได้ปรึกษาหารือกันพอสมควรแล้วผู้ที่มาประชุมวันนั้นได้ตกลงพลีชีพเพื่อชาติเพื่อกอบกู้เอกราชอธิปไตยสมบูรณ์ของชาติไทย เพื่อการนั้นจึงตกลงจัดตั้งองค์การต่อต้านญี่ปุ่น ประกอบด้วยคนไทยที่รักชาติทุกชนชั้นวรรณะทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ในต่างประเทศที่ประชุมได้มอบภาระให้ข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าและกำหนดแผนการปฏิบัติต่อไป นั่นก็คือข้อเขียนของนายปรีดีพนมยงค์นะครับ องค์กรต่อต้านญี่ปุ่นจึงถือกำเนิดขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคมซึ่งก็คือวันที่ญี่ปุ่นบุกประเทศไทยนั่นเองโดยมีนายปรีดีพนมยงค์เป็นหัวหน้าและต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นขบวนการเสรีไทยในที่สุด ส่วนคนไทยกลุ่มที่สองที่คัดค้านการประกาศเข้าร่วมสงครามและเป็นฝ่ายเดียวกับญี่ปุ่นของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามก็คือคนไทยในสหรัฐอเมริกานำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งได้ประกาศอย่างชัดเจนต่อสาธารณชนในสหรัฐอเมริกาว่าการประกาศสงครามในครั้งนี้มิใช่เจตนารมณ์ของคนไทยทั้งประเทศ คนไทยในสหรัฐอเมริกาจึงไม่อาจยอมรับการประกาศดังกล่าวได้ พร้อมกับได้ประกาศนโยบายเป็นอิสระไม่ขึ้นกับรัฐบาลในประเทศไทยคล้ายกับการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นของพลเอกชาร์ลเดอโกลของฝรั่งเศสในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ หม่อมหลวงอัศนีปราโมชองคมนตรีและทายาทของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนั้นกับสถานีวิทยุ บี บี ซี ว่า เมื่อหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชได้รับเอกสารประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาจากรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่ในฐานะเอกอัครราชทูตท่านไม่ยอมส่งเอกสารนั้นต่อไปให้กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา โดยหม่อมหลวงอัศนีกล่าวว่าคุณพ่อบอกว่ารู้สึกว่าการประกาศสงครามกับอเมริกาไม่ใช่ประสงค์อันแท้จริงของคนไทย ทางสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าไม่ต้องส่งให้ก็แล้วกันท่านก็ไม่ส่ง สภาพศัตรูก็ไม่เกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกา การกระทำของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชในครั้งนี้ได้ถูกรัฐบาลของไทยตอบโต้ด้วยการเพิกถอนสัญชาติไทยแต่ท่านก็ยังคงดำเนินการรวบรวมกลุ่มคนไทยในต่างประเทศเพื่อจัดตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นกระทำการต่อต้านญี่ปุ่น รวมทั้งมีการประสานงานกับขบวนการเสรีไทยในประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาอย่างเปิดเผย สำหรับคนไทยในสหรัฐอเมริกานั้นส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาที่เดินทางมาศึกษาและไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเพราะมองว่าญี่ปุ่นเป็นผู้รุกราน และหากจะมองระยะยาวแล้วญี่ปุ่นมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ต่อแสนยานุภาพของกองทัพสหรัฐอเมริกาประเทศไทยก็จะกลายเป็นประเทศผู้แพ้สงครามไปด้วย เมื่อมีความเห็นตรงกันในลักษณะนี้ ทางสถานทูตไทยในกรุงวอชิงตันดีซีจึงเชิญคนไทยในสหรัฐอเมริกาที่ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนมาร่วมประชุมเพื่อหาหนทางดำเนินการต่อสู้อย่างเป็นรูปธรรมจนในที่สุดที่ประชุมก็ตกลงตั้งคณะกรรมการเสรีไทยขึ้นโดยมีหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเอกอัครราชทูตไทยเป็นประธานและแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสองส่วนคือส่วนการเมืองและส่วนการทหาร ในส่วนการเมืองนั้นกำหนดให้สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงวอชิงตันดีซีเป็นหน่วยงานรับผิดชอบดำเนินการทางการทูตและการเจรจารักษาสถานะการไม่ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรส่วนด้านการทหารมีการจัดตั้งกองทหารอาสาสมัครเสรีไทยขึ้น โดยมีพลโทหม่อมหลวงขาบกุญชรณอยุธยาเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดฝ่ายไทยและพันตรีนิโคลสมิธจากหน่วยกิจการยุทธศาสตร์หรือ โอ เอส เอส เป็นหัวหน้ารับผิดชอบฝ่ายกองทัพสหรัฐอเมริกา มีการส่งทหารอาสาสมัครที่เป็นนักศึกษาไทยในสหรัฐอเมริกาไปทำการฝึกทางทหารการใช้อาวุธต่างๆการจารกรรมการใช้วิทยุติดต่อสื่อสารและการกระโดดร่มที่ฟอร์ตเบนนิงในมลรัฐจอร์เจียและยังได้ทำการฝึกกระโดดร่มกับกองพลส่งทางอากาศที่หนึ่งศูนย์หนึ่งของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ภารกิจสำคัญแรกสุดของกองทหารอาสาสมัครเสรีไทยในสหรัฐอเมริกาที่หน่วย โอ เอส เอส มอบหมายให้ คือการเดินทางกลับมายังประเทศไทยด้วยการเดินเท้าจากประเทศจีนทางตอนใต้เพื่อสืบหากระบวนการต่อต้านญี่ปุ่นในไทยว่ามีอยู่จริงหรือไม่ เพราะทางสหรัฐสืบทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีความเป็นไปได้อย่างสูงที่จะมีกระบวนการต่อต้านญี่ปุ่นในประเทศไทย และเมื่อพบแล้วให้ดำเนินการสถาปนาการติดต่อสื่อสารระหว่างขบวนการเสรีไทยในประเทศกับขบวนการเสรีไทยในสหรัฐอเมริกาให้เกิดขึ้นให้จงได้ กำลังพลเสรีไทยจากสหรัฐอเมริกากลุ่มแรกที่แทรกซึมเข้าสู่ประเทศไทยคือกลุ่มของร้อยเอกเป้าขำอุไรซึ่งต้องเสี่ยงภัยอย่างมากเพราะมีสายลับญี่ปุ่นกระจายอยู่ทั่วทุกหัวระแหงและเข้าสู่ประเทศไทยในลักษณะมืดแปดด้าน แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากร้อยตำรวจเอกพโยมจันทรักขะตำรวจสันติบาลของไทยให้เข้ามาทำการจารกรรมถึงในกรุงเทพชนิดที่เรียกว่าเหยียบจมูกทหารญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว จนในที่สุดร้อยเอกเป้าก็สามารถส่งข่าวกลับไปยังหน่วย โอ เอส เอส ในจีนได้ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อสถาปนาการติดต่อสื่อสารเชื่อมต่อระหว่างเสรีไทยในประเทศกับเสรีไทยในสหรัฐอเมริกาได้แล้วก็มีการส่งกำลังพลของเสรีไทยและทหารสหรัฐอเมริกาลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเพื่อทำการฝึกกำลังพลในพื้นที่ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศการเตรียมผู้คนของกระบวนการเสรีไทยเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ยังไม่ได้ออกปฏิบัติการตามแผนการกองทัพญี่ปุ่นก็ประกาศยอมแพ้สงครามเสียก่อนในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ภายหลังจากสงครามสิ้นสุดลงหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชได้ใช้ความรู้ความสามารถในการเจรจาทางการทูตกับฝ่ายสัมพันธมิตรโดยในช่วงแรกอังกฤษต้องการให้ประเทศไทยเป็นเมืองในอาณัติของอังกฤษแต่หม่อมราชวงศ์เสนีก็อาศัยความสามารถในการเจรจาทำให้ไทยหลุดพ้นจากการเป็นเมืองในอาณัติของอังกฤษได้สำเร็จโดยไทยต้องคืนรัฐฉานที่ได้รับมาในช่วงสงครามให้กับอังกฤษและชดใช้ค่าเสียหายแก่อังกฤษเป็นข้าวสารจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนตัน นอกจากสองกลุ่มแรกคือคนไทยในประเทศและคนไทยในสหรัฐอเมริกาแล้วยังมีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งคือคนไทยในประเทศอังกฤษได้รวมตัวกันต่อต้านการประกาศสงครามของรัฐบาลไทย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบห้า อังกฤษจึงได้รับสมาชิกขบวนการเสรีไทยเข้าเป็นกำลังพลร่วมรบกับกองทัพอังกฤษ บุคคลท่านหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในขบวนการเสรีไทยฝ่ายอังกฤษคือท่านชิ้นหรือหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์วงศ์สนิทสวัสดิวัฒน์ พระเชษฐาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและยังดำรงตำแหน่งทางทหารในกองทัพอังกฤษอีกด้วย ขบวนการเสรีไทยมีบทบาทอย่างมากโดยเฉพาะหลังจากที่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามพ้นอำนาจไปและมีรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งมีนายควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรีช่วงนี้การประสานงานของกลุ่มต่างๆในการต่อต้านญี่ปุ่นทั้งในประเทศไทยสหรัฐอเมริกาและอังกฤษเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงหลังๆญี่ปุ่นเริ่มไม่ไว้วางใจรัฐบาลไทยว่ามีความจริงใจในการร่วมรบกับญี่ปุ่นหรือไม่เพราะสืบทราบว่าบุคคลสำคัญในรัฐบาลตลอดจนหน่วยงานต่างๆล้วนเป็นบุคคลในขบวนการเสรีไทยแทบทั้งสิ้น สาเหตุที่กระบวนการเสรีไทยมีบทบาทอย่างมากก็เนื่องมาจากนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งถือเป็นผู้นำระดับสูงคนหนึ่งของไทยได้แสดงออกอย่างชัดเจนถึงการไม่เห็นด้วยกับการเข้าร่วมกับญี่ปุ่นจนถึงขั้นไม่ยอมลงนามในประกาศสงครามที่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ต่อมานายปรีดีพนมยงค์ในฐานะหัวหน้ากระบวนการเสรีไทยซึ่งมีนามเรียกขานว่ารูท ได้กำหนดภารกิจของกระบวนการเสรีไทยไว้ประกอบด้วยการต่อสู้กับญี่ปุ่นผู้รุกรานการปฏิบัติการให้ฝ่ายสัมพันธมิตรรับรองเจตนารมณ์ที่แท้จริงของไทยนั่นคือให้สัมพันธมิตรรับรองว่าประเทศไทยจะไม่ตกเป็นฝ่ายแพ้สงครามร่วมกับญี่ปุ่น ซึ่งบทบาทในข้อหลังนั้นได้ส่งผลให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการยึดครองและไม่ต้องตกอยู่ในฐานะประเทศผู้แพ้สงครามอีกทั้งกองทัพไทยก็ไม่ต้องวางอาวุธเช่นเดียวกับกองทัพญี่ปุ่น ส่วนผู้นำที่สำคัญอีกคนหนึ่งของกระบวนการเสรีไทยคือพลตำรวจเอกอดุล อดุลเดชจรัสหรือนามเรียกขานว่าเบ็ตตี้อดีตอธิบดีกรมตำรวจ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นถึงรองหัวหน้ากระบวนการเสรีไทยในประเทศไทย ส่งผลให้กำลังตำรวจส่วนใหญ่เข้าร่วมกระบวนการเสรีไทยจึงไม่น่าแปลกใจที่ร้อยเอกเป้าขำอุไรเสรีไทยสายสหรัฐอเมริกาที่เดินทางมากระทำจารกรรมจะได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจสันติบาลในกรุงเทพมหานครเพราะตำรวจในขณะนั้นมีการกระทำในลักษณะเป็นปรปักษ์กับญี่ปุ่นอย่างชัดเจนจนถึงขั้นเคยส่งกำลังตำรวจไปยืนวัดความสูงของกำแพงค่ายของญี่ปุ่นต่อหน้าทหารญี่ปุ่นเพื่อเตรียมการบุกมาแล้ว การดำเนินการของอธิบดีกรมตำรวจท่านนี้ได้เอื้อประโยชน์ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นอย่างมากและเป็นการกระทำที่ฝ่ายญี่ปุ่นล่วงรู้อยู่ตลอดเวลา ขบวนการเสรีไทยปฏิบัติการในลักษณะการจารกรรมหาข่าวเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชี้จุดทิ้งระเบิดของเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรลงสู่ที่มั่นของญี่ปุ่นในเมืองต่างๆ จนเกิดคำศัพท์ใหม่ว่าแนวที่ห้า ซึ่งหมายถึงสายลับของขบวนการเสรีไทยนั่นเอง เช่น เรืออากาศเอกเทิดศักดิ์หรือสังวาลวรทรัพย์ เสืออากาศของกองทัพอากาศไทย ที่เคยนำเครื่องบินขับไล่แบบนากาจิมะกิ สี่สิบสาม เข้าทำการขัดขวางการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรเหนือกรุงเทพและสามารถยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี ยี่สิบเก้า ตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ในครั้งนั้น ก็ได้เข้าร่วมกับขบวนการเสรีไทย ประจำกองบินสหรัฐอเมริกาที่ศรีลังกาและอินเดีย โดยทำหน้าที่ชี้เป้าให้กับการทิ้งระเบิดจนสิ้นสุดสงคราม นอกจากนี้ยังมีสมาชิกขบวนการเสรีไทยที่ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือนักบินฝ่ายสัมพันธมิตรที่ถูกยิงตกในประเทศไทยแล้วนำส่งกลับไปยังต่างประเทศอย่างปลอดภัยอีกด้วย แม้กำลังพลของขบวนการเสรีไทยจะมิได้ทำการรบเช่นเดียวกับกองกำลังต่อต้านกลุ่มอื่นๆ แต่ผลงานของผู้กล้าหาญเหล่านี้ที่เสี่ยงภัยภายใต้คมดาบซามูไรของทหารญี่ปุ่น ก็ส่งผลให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงคราม และไม่ต้องตกเป็นเมืองในอาณัติของอังกฤษแต่อย่างใด จึงนับได้ว่าขบวนการเสรีไทยมีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ และสมควรเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยทุกคนจะยกย่องและเชิดชูเทิดทูนวีรกรรมอันห้าวหาญของนักรบขบวนการเสรีไทยไว้ตราบนานเท่านาน